สวัสดีครับ พี่น้อง FC พี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่าน พบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวัน ปกติแล้วในแต่ละวันนั้น ผมก็จะไปค้นคว้าไปค้นหานำเรื่องราวนำวีรกรรมของพี่น้องทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยมาเล่าให้พี่น้อง FC ได้ฟังกัน แต่ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา มัวแต่ไป นำเรื่องราวที่พี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่ 2 บัตรชั้นที่ 3 บัตรชั้นที่ 4 ไปยื่นเรื่อง ขอความอนุเคราะห์รับเงินผดุงเกียรติจากรัฐบาล นะครับก็ไปทำข่าวนำเรื่องราวนำข่าวนำข้อมูล มาเล่าให้พี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่ 2 บัตรชั้นที่ 3 และบัตรชั้นที่ 4 ได้ฟัง แล้วช่วงนี้ก็มีพี่น้อง ทหารผ่านศึกจำนวนมาก ได้โทรศัพท์เข้ามาได้ฝากข้อความเข้ามาทางห้องไลน์ทางห้องแชทใน Facebook ถามว่าพี่นนท์ลุงนนท์ เงิน 3,000 บาทที่พวกเรา ย่ำเท้าตบเท้าเข้าไปขอความอนุเคราะห์จากรัฐบาลที่รัฐสภาเนี่ยมันจะได้หรือไม่ทำไมมันเงียบจังว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งผมก็ได้เกาะติดข้อมูลนะครับก็เจาะเข้าไปที่ หน้าเว็บไซต์นะครับของรัฐสภาบ้างนะครับก็ไปดู TikTok ของสสเต้สสมงคลกิจสุขสินธรานนท์บ้าง ไปดูข้อมูลจากนักการเมืองคนนั้นคนนี้บ้างนะครับช่วงนี้ นะครับมันก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นช่วงที่ต้องรออย่างเดียวเพราะว่าพวกเรานั้นได้ติดตามข้อมูลนะครับมาตั้งแต่ต้นไปยื่นเรื่องไปขอความอนุเคราะห์ไปประชุมร่วมกับกรรมาธิการทหารไปประชุมร่วมกับ เจ้าหน้าที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจากนั้นนะครับก็ไปยื่นพรบเงินผดุงเกียรติให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎร จากนั้นจนนำไปสู่การ ให้พี่น้อง ประชาชนคนไทยและพี่น้องทหารผ่านศึก ร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพรบเงินผดุงเกียรติของทหารผ่านศึกณขณะนี้นะครับก็มีพี่น้องทหารผ่านศึกและพี่น้องประชาชน เข้ามา แสดงความคิดเห็นเนี่ยนะครับ น่าจะ 50,000 กว่ารายเกือบจะ 60,000 รายแล้วนะครับณเวลานี้นะครับก็เป็นไปตามที่ทางสสเต้สสมงคลกิจสุขสินธรานนท์ท่านได้ประเมินไว้นะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้ในตอนนี้เรารออย่างเดียวพี่น้องเมื่อเช้าก็มีพี่น้องนะครับได้โทรศัพท์เข้ามาสอบถามมาพูดคุยบอกว่ามันจะได้ไหมพี่นนท์บางคนก็บอกว่า จะถูกฝ่ายคงฝ่ายค้านตีตกผมก็บอกว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครที่จะรู้ได้พี่น้องไอ้คนที่พูดก็พูดไป นะครับพูดไปโดยที่ไม่มีฐานข้อมูลความเป็นจริงมันจะถูกตีตกหรือมันไม่ถูกตีตกมันจะถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาหรือไม่ณขณะนี้มันไม่มีใครรู้ได้หรอกพี่น้องแต่ว่าพี่น้อง ทหารบางคนบางท่านพี่น้องประชาชนบางคนบางท่านก็บอกว่าโอ้จะได้เรื่องมันเป็นเรื่องของการเมือง ทำไมไปหลงเชื่อ เชื่อหรือไม่เชื่อเมื่อเขาพูดมาแบบนั้นเรานะครับ เดินแล้วนะครับย่ำเท้าเดินทางเข้าไปแล้วลงเรือลำเดียวแล้วเนี่ยเราต้องฟังว่า มันจะได้หรือไม่ได้ส่วนมันจะได้หรือไม่ได้นะครับมันไม่มีใครรู้คนที่พูด มันก็ไม่รู้หรอกพี่น้องนะครับก็พูดแล้วก็เขาเรียกว่าไปเล่าไปบอกในความที่ มันยังไม่มีมูลความจริงพี่น้องบางคนบางท่านก็ตื่นตระหนกตกใจ คิดว่าจะไม่ได้ ส่วนที่จะได้หรือไม่ได้ผมก็บอกพี่น้องตรงๆว่าตอนนี้มันยังไม่มีใครรู้หรอกพี่น้อง นะครับไม่มีใครรู้สสเต้สสมงคลกิจสุขสินธารานนท์ท่านก็ไม่รู้ อาสาสมัครทหารพราน อิสรพงษ์ณเชียงใหม่ประธานกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าเขาก็ไม่รู้ อาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดหรือว่าพี่ต่อย ประธานฝ่ายกฎหมายและยุทธศาสตร์กลุ่มท่านก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเราทำตามกระบวนการของกฎหมายทุกประการนำข้อมูลข่าวสารเรื่อง ขอรับเงินผดุงเกียรติไปยื่นเสร็จเรียบร้อยก็ทำหนังสือไปถึงรัฐสภานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รับชมรับฟังไม่ว่าจะใน TikTok หรือใน YouTube หรือใน Facebook นะครับก็ฟังนะครับตอนนี้รออย่างเดียวพี่น้อง นะครับมันไม่มีใครที่จะรู้ได้จริงๆคือเสียงดังฟังชัดแต่ไม่ได้โกรธใครนะไม่ได้โกรธพี่น้องไม่ได้โกรธพี่น้อง FC ไม่ได้โกรธพี่น้องทหารผ่านศึกแต่มีบางคนบางท่านนะครับก็มาเขย่าขวัญเหมือนกันบอกโอ้ยไปบอกไว้เล่ามันจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ไปทำเรื่องกัน มันเป็นเรื่องของการเมืองอะไร เข้าดงเข้าป่าไปเลยพี่น้องนะครับอย่างผมเหรอครับนักการเมืองจะมาต้มผมเหรอนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆใครจะมาต้มมาตุ๋นผมเนี่ยยากถึงต้มถึงตุ๋นผมบี้ นะครับจนได้เงินคืนก็แล้วกันพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวว่าผมจะถูกต้มถูกตุ๋นนะครับมันไม่มีนักการเมืองหน้าไหนที่จะมาหลอกลวงต้มตุ๋นผมได้หรอกนะครับยากนะครับถามว่าทำไมต้องตามน้ำ ทำไมต้องตามกระบวนการนะครับคือผมไม่มีอะไรจะเสีย นะครับถึงแม้ว่าไม่ได้เงินผดุงเกียรติจำนวน 3,000 บาทถามว่าผมเสียอะไรผมไม่ได้ควักเงินจำนวนเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเป็นล้าน ไปดำเนินการในเรื่องนี้นะครับไม่ได้ก็ต้องทำมาหากินเหมือนเดิม ได้ ผมก็ได้ด้วย พี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3และบัตรชั้นที่4ก็ได้ด้วยนะครับทุกคนได้หมด เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกังวล นะครับ หากอยากจะทราบข้อมูลเรื่องราวว่ามันไปถึงไหนอะไรยังไงก็ติดต่อไปที่ประธานกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยนะครับอาสาสมัครทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่หรือว่าหนุ่ยปีศาจดำหรือว่าอาสาสมัครทหารพราน อนุรักษ์ชอบสะอาดก็ได้นะครับพวกเราเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับมีข้อมูลข่าวสารมาแบบไหนเราบอกกล่าวไปแบบนั้นนะครับไม่มาแต่งเติมไม่มาเสริมแต่งไม่มารับปากว่าเฮ้ยได้แน่นอนเว้ยไม่กล้าพูดและไม่กล้าพูดว่าเฮ้ยมันไม่ได้หรอกเราก็ไม่พูด เพราะฉะนั้นนะครับฟังอย่างเดียวฟังอย่างเดียวพี่น้องฟัง ฟังเท่านั้นนะครับแล้วก็รอพี่น้อง รอต่อไป นะจ๊ะนะจ๊ะ